ไม่มียกห้านี่ เก่งบันไดเซียนฟันธงนะ
ถ้า แต่เงินเงินหมดแล้วครับ เหลือแต่เก้าอี้นะ
เดี๋ยวดูว่าการ เตรียมเนื้อเตรียมตัวของทางด้านแบงค์ไทยนะ นี่แปดพันบาทครับคนนี้ ใครที่บอกว่าสายสูงครับน้องเก่งไม่ให้หนึ่งพัน ครับห้าถอย สกอร์ต่ำนะสายต่ำทำงานบอกว่าน้องเก่งนะ
เอา ห้าถอยว่างั้นนะ เอาผู้ใหญ่เชียงยืนเอามาเลยถ้าสนใจ
อ่าแล้วก็คู่ต่อไปครับคู่ ทางด้านเสือพันธุ์ ครับทางด้านปานเพชรแจ้งที่สองหมื่นห้า พัน ทีมงานผู้จัดการ แหมมาดูว่าสกอร์ตัดหน้านะ นะ วันนี้กับวันนั้น คนละเรื่องหรือเรื่องเดียวกันพี่รุ่งสุริยา
เดี๋ยวรู้นะฮะ
เดี๋ยวรู้
ใครโดนใครก่อนเท่านั้นนะฮะ
อ่า
เคยใช้บริการกันมาแล้วนะ สุดท้ายก็ พันต่อในหงายงึบกันทั้งสนามนะ
ซ้ายโอ้ตามด้วยหมัดซ้ายครับแบงค์ไทย เคยเจอกันมาแล้วครับไม่ต้องอ่านเชิงดูใจมากมายครับ นี่การเล่นก็มีทั้งสกอร์ต่ำสกอร์สูงครับ ตาล่างเวทีเดินครับแบงค์ไทย โชกุนว่ายังไงรับแล้วต้องคืนด้วยนะครับ ซ้ายไปอีกครับแม่ยังใจเย็นครับโชกุน ติดบ้านเมาเป็นยังไงเสียติดบ้านเมา พี่อ้วนพริกสดเป็นยังไง
อ่า โอ้ยมาสั่งว่าอ้าวสกอร์ตัดน้องเก่ง อ่า โอ้ แม่ก็ถือว่าเฮ้ย วันนั้น วันนี้แข้งซ้าย
อ้าวยกสองเลยครับ
เออ
เกมเริ่มเปิดแล้วพี่แดงตอนนี้ หมัดซ้ายครับแม่ทิ้งทั้งไหลเลยครับ
เออ
โชกุนครับ ซ้ายเจอซ้ายครับนี่ซ้ายมาก่อนครับโชกุนเอาซ้าย
อ้าว
โอ้โห เอาละสิ อย่างนี้ อย่างนี้ก็สนุกอ้าว
เออถอด
โอ้ถอนรากถอนโคนเลยครับแบบนี้ เอาแม่ตัดลำตัวเอาสอง
ไม่กลัว ประมาทไม่ได้นะตะวันแดงนะประมาทนี่ มีโอกาสนะ โอ้โห ยังไหวครับ ปานเพชร โอ้โห
เอาอีกแล้วน้องเก่งเมาเมายิงภาคสอง อีกแล้วแฟนๆเอ้ย
อีกแล้วครับ อีกแล้วครับท่าน
หนังม้วนเก่านำมาฉายแม่จริงๆน้องเก่ง
แม่ ผู้ใหญ่ดาว นายกหัว
โอ้
ใช้อีกหนึ่งรอบตะวันแดงนะฮะ
โอ
หนังม้วนเดิม้นะฮะ
เฮ้สกอร์ต่ำน้องเก่งยุ้ยเซียนนี่แม่นจริงๆหมดเนี่ย
เออ มันแม่นในตอนหมดเงินนะ ไอตอนมี